สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยเนาะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเค้ก ตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการทำ Resume นะคะในการสมัครงานนะคะ ถ้าหากว่าใครมีความรู้เรื่องนี้ คิดว่าทำเป็นอยู่แล้วเจ๋งแล้วก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามีจุดไหนที่เราต้องปรับหรือเปล่าก็ลองฟังดูแล้วก็นำไปแก้ไปปรับใช้ได้นะคะณจุดนี้เค้กขอเน้นไปที่การส่งสมัครงานสำหรับในองค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่หรือ international ที่เป็นแบบ international company นะคะ หรือว่าเป็นงานโรงแรมนะคะ หรือบางคนไปสมัคร flight attendant หรือว่าที่เราเรียกกันแบบติดปากว่าสมัครแอร์สมัครแอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคเค้กมีอยู่แค่ 4 ข้อหลักๆนะคะ 4 ข้อที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ น่าจะลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ หลายๆคนเนาะ ข้อแรกนะคะเป็นเรื่องรูปนะคะ รูปที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นรูปที่ formal นะคะ หรือว่าเรียบร้อย รูปที่มีการ จะมัดผมรวบผมก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยผมก็ได้ แต่ว่าก็ทำให้มันเรียบร้อยอะที่เป็นรูปแบบ background สีขาว background สีฟ้าก็ได้ สีน้ำเงินก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเค้กแนะนำเนี่ยเค้กแนะนำเป็นตัว background สีขาวนะคะ ยกเว้นที่ บริษัทหรือว่าสายการบินที่เราไปสมัครงานเนี่ยเขาจะ require หรือมีการ request มาเลยว่า background สีอะไร อันนั้นเราค่อยไปเปลี่ยนตามนั้นนะคะ แล้วก็ถามว่าเป็นรูป casual ได้ไหม แต่งตัวแบบธรรมดาได้ไหมชุดเสื้อผ้าธรรมดาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เค้กมองว่ามันก็ เอาเป็นว่าณที่นี้ไม่แนะนำแล้วกันนะคะ ไม่แนะนำขอให้เป็นรูปสมัครงานเรียบร้อยแล้วกัน ในเชิง professional นะคะ ข้อที่2นะคะ รูปแบบของ Resume นะคะ ไม่เน้นสีสัน แต่ เน้นความเรียบง่าย แล้วก็กระชับนั่นเองนะคะ ไม่เน้นสีสันหมายความว่ายังไง ห้ามแต่งสีสีเลยเหรอ ไม่ใช่นะคะ ก็แต่งได้ แต่ว่าเอาให้มัน plain แล้วก็เรียบง่ายที่สุดนะคะ คือถามว่ามีรูปแบบนั่นนี่เป็นแบบสาย art สาย art เลยได้ไหม อันนั้นก็คือเป็นงาน art ไปนะคะ แต่อันนี้ถ้าเราไปสมัครงานอะ ขอให้มันเป็น มีความทางการนิดนึง ความแบบ formal อะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็คือ มีสีสันได้ไหม มีได้ แต่ไม่ฉูดฉาด ไม่เยอะสิ่งจนเกินไป ก็คือเน้นคุมโทนไปเลย ถ้าทำก็คือเป็นคุมโทนไปเลยนะคะ ถามว่าไอ้แพลตฟอร์มที่เขามีในอินเทอร์เน็ตอะเราสามารถดาวน์โหลดมาลองใช้ได้ไหมนั่นนี่ คือมันก็ดูสวยดีนะสำหรับเราไง <laughs> สำหรับเรา แต่เวลาเราไปสมัครงานจริงๆอะเน้น ทางการแล้วก็ขอเรียบๆ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพดีกว่านะคะ ประมาณนี้นี่คือรูปแบบนะคะ ข้อที่ 3 การทำ Resume เนี่ยเค้กขอเน้นย้ำเลยนะ เอาจริงๆนะสมัครงานในไทยก็เหมือนกันนะคะ ขอให้ทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คือสมัครงานต่างประเทศเนี่ยแน่นอนมันต้องเป็นภาษาอังกฤษอยู่แหละแต่ว่าคือในไทยก็ควรจะเป็นภาษาอังกฤษไหมทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอักษรเนี่ยเค้กแนะนำให้เลือกใช้ตัวอักษรที่สามารถอ่านได้ง่ายที่สุด หรือตัวอักษรที่เป็น basic เลยนะคะ อ่านได้ง่ายที่สุดอยากเน้นอะไรทำเป็นตัวหนา นะคะ แค่นั้นนะคะทำเป็นตัวหนาแล้วก็เป็นตัวอักษร basic ตัวอักษรที่เราแบบ อ่านได้ง่ายสบายตาไม่อ่านยากหรือแบบเป็นตะวงตวัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าจะใช้อย่างนั้นใช้ในส่วนตกแต่งได้ แต่ว่า เน้นๆ plain plain ละกันเน้นแบบ basic นะคะเออพื้นฐานพื้นฐาน แค่นั้นก็พอ แล้วก็นอกจากถ้าอยากจะเน้นเนี่ยทำเป็นตัวหนาใช่ไหม ก็จะมีแบบว่าไม่แนะนำให้เน้นเน้นคำอะเป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ ขอเป็นตัวหนาแล้วกัน แล้วก็ ในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ ความตัวอักษรความแบบน้อยใหญ่อะไรเงี้ย ใช้ฟอนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยขอให้ใช้ตัวอักษรอยู่ที่ประมาณแบบ 14 18 20 ประมาณเนี้ยค่ะ 14 18 20 ตัวใหญ่สุดเนี่ย Resume ใช้ 20 อย่างเงี้ยลองมาเป็นชื่อเราเป็น address หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้เป็นตัวอักษรแบบเล็กลงมาหน่อย 16 อย่างเงี้ยค่ะเออข้อมูลทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 14 หรือ 10 16 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าอยากเน้นอะไรก็เป็นตัวหนา เออ ประมาณนี้ <laughs> ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 Resume ที่ดี ไม่ควรยาวเกิน 1 หน้ากระดาษนะคะ ก็คือหน้าเดียวก็พอนะคะ หน้าเดียวก็พอ เอาเฉพาะ ข้อมูลสำคัญจริง ๆ นะคะ ในนั้นเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้าง ในส่วนแรกเนี่ยมันควรจะมี personal information นะคะ แล้วก็รวมกับ personal quality ด้วย personal information ก็อะไร ชื่อเรานะคะ นามสกุล อีเมล อีเมล เค้กแนะนำเลยนะ ขอให้เป็นชื่อจุดนามสกุล แล้วก็อะไรก็ว่าไปนะคะ @hotmail อะไรก็ว่าไปนะคะ ไม่แนะนำเวลาสมัครงานเนี่ยไม่แนะนำให้อีเมลเป็นแบบ eyx lll 234 อะไรอย่างเงี้ยคือไม่เอานะคะ ขอให้เป็นอีเมลที่มัน formal นะคะ แล้วก็เป็นแบบ บ่งบอกตัวเราอะความชื่อเราอะแหละใช้ชื่อจริงอะดีที่สุดนะคะ ประมาณนั้นนะอย่างเคก็จะเป็นฤทัยรัตน์จุด r อย่างเงี้ยเออประมาณนี้แล้วก็ @hotmail.com ประมาณนี้นะคะ หรือฤทัยรัตน์จุดราชแวงอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของเราก็จะมีอะไรอีกคือในส่วน personal information เนี่ย แต่ละคนก็ลองไปหาดูนะคะ คือบางคนเขาก็จะใส่แบบชื่อที่อยู่ อีเมล เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ส่วนใหญ่ที่ใส่เนี่ย ถ้าสมัครงานต่างประเทศเนี่ยเขาจะใส่รหัสประเทศไปด้วย ก็คือของประเทศไทยก็จะเป็นบวก66นะคะ บวก66อะไรก็ว่าไป บวก66 08 ว่าไปนะคะ หรือถ้าจะไม่ใส่ศูนย์ก็ตัดศูนย์ออกนะคะ ก็จะเป็นบวก66 824 อะไรก็ว่าไปนะคะ ในส่วนของอีเมลเค้กแนะนำไปแล้วเนาะเมื่อกี้ แล้วก็จะมี personal quality เนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบเราเป็นแบบเป็นคน positive fast learner flexible อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สามารถทำงานได้ดีแบบในสถานการณ์ที่มัน high expectation แล้วก็มีความกดดันสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ ว่าไปว่าไปแล้วแต่แต่ละคนนะคะ ต่อมาก็จะเป็น professional work experience นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับ คุณเคยมีประสบการณ์ทำงานอะไรมาใส่ไปนะคะ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องอัดไปทั้งหมดนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานมาเยอะมาก เอาเด่นๆ เอาเด่นๆ คือ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาทำงานอะไรเออก็ใส่ไปนะคะ คือใส่แค่ประมาณ4งานก็พอ4งานล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นแบบน้องๆจบใหม่นะคะ ยังไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานที่ไหน แต่ถ้าหนูเรียนจบหนูต้องมีการฝึกงานแน่นอนถูกไหม หนูก็เอาไอ้ประสบการณ์ฝึกงานนั้นมาใส่ แล้วในระหว่างที่อยู่ในมหาลัยอะทำกิจกรรมอะไรก็ใส่ลงไป แต่ไม่ต้องใส่ไปแบบ 10 อย่างไม่ต้องนะคะ เอาแค่แบบเด่นๆ แค่เด่นๆ แบบเป็นทูตของมหาลัยอย่างเงี้ยไป ช่วยกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเด็กๆ โดยการสอนภาษาอังกฤษน้องๆบนดอยอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ใส่ไปให้มันดูดี <laughs> เออดูดีด้วยดูดีด้วย แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะขายตัวเราขายตัวเราว่าเรามีดีอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของ education ก็จะเป็นเรื่องของจบการศึกษานะคะ เอาจริงๆใส่แค่มหาลัยก็ได้ ใส่แค่ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ ควรจะใส่ GPA ด้วยเกรดนะคะ ใส่เกรดใส่ GPA ด้วยนั่นเองนะคะ ถามว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ ถ้าตอบตรงๆ มันเป็นจุดที่บ่งบอกเหมือนกันว่า เราเรียนเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรามากน้อยแค่ไหน นะคะ แต่ว่า ถ้ามีเกียรตินิยมเนาะ second honor หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปด้วย second honor หรือว่าเกียรตินิยมอันดับ 1 อันดับ 2 ก็ใส่ไปได้นะคะ แล้วก็ถ้ามี TOEIC หรือว่าคะแนนสอบที่เป็นสำหรับทำงานหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ คืออันนี้เค้กขอพูดใจแล้วกัน ถ้าในสังคมอ่ะชอบพูดว่าเกรดไม่ได้สำคัญ มันอยู่ที่คนทำงานนั่นนี่ โอเค มันไม่ได้สำคัญ ถ้าเธอทำงานมาหลายที่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เอาแค่ว่าเรียนจบที่ไหนประมาณนี้ก็ได้ แต่ ถ้า you เพิ่งจบใหม่ มันก็จำเป็นแหละ ก็ใส่ไปหน่อยนะคะ แต่ถามว่ามันวัดคุณค่าอะไรไหมนั่นมันก็ไม่ มันอยู่ที่ตัวบุคคลอีกเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ตัวบุคคลแล้วก็อยู่ที่ตอนสัมภาษณ์ด้วยนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีก reference นะคะ reference ควรใส่ไหม เค้กขอตอบว่าควรนะคะ ควร เพราะว่า <laughs> ตัวเค้กเองเนี่ย ไม่ว่าเค้กจะสัมภาษณ์งานที่ไหนอะเค้กโดนเช็ค reference ตลอดเลยนะ คือมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่น่าเชื่อถือ หรือว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราไปสมัครงานทำงานแล้วเขาจะแบบไม่เชื่อใจเรานั่นนี่หรือเขาถึงได้แบบต้องไปเช็คคนนั้นคนนี้คือ มันเป็นการคล้ายๆให้คนช่วยเล่า basic หรือว่าพื้นฐานเกี่ยวกับคนคนนี้ ว่า เวลาที่ทำงานเป็นยังไงประมาณนี้ค่ะ ถามว่า ใส่ไปแล้วอ่ะ มันจะมีเขาเรียกนะ feedback ในทางที่ ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร ขอให้ตัวเราอ่ะมั่นใจในตัวเองเวลาไปสมัครงานก็พอว่าเราอยากทำงานนั้นแล้วเราทำได้จริงๆในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เคยเขาเรียกอะไรนะผ่านประสบการณ์เรื่องของการเลือกคนหรือเป็นคนที่ไปสมัครเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายๆคนที่เขาส่ง Resume ไปแล้วคนที่เราใส่ชื่อ reference ไปเนี่ยเวลา HR เขาโทรไปเช็คอะ แล้วคนที่เหมือนกับได้รับโทรศัพท์อะเขาก็บอกว่าเออน้องคนนี้มีข้อดีแบบนี้นะข้อเสียแบบนี้แบบนี้นะHR ก็รับรู้สุดท้ายเขาก็รับเข้าทำงานอยู่ดีนะคะคือมันอยู่ที่คุณภาพของคนนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวนะคะถ้ามีใครที่สามารถให้ feedback เกี่ยวกับตัวเราได้ทั้งทางดีและทางไม่ดีเนี่ยใส่ไปเลยนะคะอย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการแค่ feedback ด้านดีอย่างเดียวเนี่ยคือมันไม่มีใคร perfect แล้วก็ดี ดีแบบดีดีดีทำงานมาเนี่ยคนนี้ดีมากดีตลอดดีดีหมดเลยเนี่ยไม่มีหรอกค่ะทุกคนมีทั้งข้อดีข้อเสียหมดนะคะเวลาที่เราอยู่ในสถานะใดก็ตามไม่ว่าเราจะเป็นเพื่อนหรือว่าเราจะไปทำงานในฐานะลูกน้องเจ้านายเป็นฐานะใดก็ตามเราจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเองเวลาที่เราทำงานนะคะ ประมาณนี้อันนี้เป็น4ข้อหลักๆที่เค้กขออนุญาตแนะนำนะคะถ้าใครอยากจะเอาไปปรับใช้กับ Resume ตัวเองนะคะในการสมัครงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราแบบ ก็จริงว่ะก็ มีโอกาสได้งานมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถลองนำไปปรับใช้ดูได้นะคะวันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามาฟังค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย